สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ถ้าพูดถึงวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีข่าวข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ผมเอามาฝาก ห้า เรื่องสำคัญ และเป็น ห้า เรื่องที่ดีมากๆนะครับผมนะที่เราจะได้รับนะครับว่าเรื่องไหนบ้างที่จะได้รับการอนุมัติจากครม.นะครับ ขออนุญาตเรื่องแรกก่อนนะครับ ทางด้านของอสมเนี่ยนะครับผมเตรียมเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัย ห้าร้อย บาทเนี่ยเพิ่มอีก หก เดือน ยังไงเดี๋ยวรอกันนะครับ สัปดาห์หน้าเข้าครม.นะครับ เพื่อจะอนุมัติ เพราะฉะนั้น ห้าร้อย บาท หก เดือนก็คือสูงสุด สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีข้อมูลอย่างไรนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับผมเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษา ซึ่งแน่นอนครับว่ารายท่านรวมไปถึงสมาชิกในช่องเราด้วยเนี่ย เออพิมพ์มาแบ่งปันว่าโอ้ยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ เรายังไม่ได้รับเงินเลยนะ ที่มีการเยียวยานักเรียนนักศึกษาเนี่ยมันไปอยู่ไหนหรือนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับว่าจะต้องมีในกลุ่มตกหล่น และก็แน่นอนสัปดาห์หน้าเอาเข้าครม.เหมือนกันนะครับ เรื่องของเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษาสำหรับกลุ่มตกหล่นเนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะ นี่คือเรื่องที่สองเรื่องดีเหมือนกันนะครับ เรื่องที่สามนะครับ อันนี้มาแพ็คคู่นะครับผมนะ ก็เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าหลายท่านคุ้นเคยนะครับ อาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ เรื่องแรกก็คือเรื่องของช้อปดีมีคืน มีแนวโน้มข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ว่าในสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จะมีการนะครับผมนำเข้าไปด้วยนะครับ ในโครงการช้อปดีมีคืนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผมเข้าหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมน่าสนใจในเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องที่ห้านะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็เช่นเดียวกันครับ เตรียมพร้อมในเรื่องของการเสนองบประมาณ ซึ่งจะลุยต่อนะครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ครับผมอ่ะนี่คือห้าเรื่องที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันวันนี้นะครับ แบบจุกๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากันนะครับ ถ้ามีข้อมูลก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันนะครับ เรามาเริ่มกันครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับทางด้านของนะ อสมเตรียมเฮแล้วกันนะครับ รับเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัย ห้าร้อย บาทเพิ่มอีก หก เดือน ซึ่งนะครับผมมีข้อมูลที่น่าสนใจดังนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขครับ เตรียมเสนอจ่ายเบี้ยเสี่ยงภัยนะครับ ผมให้กับอสมจำนวน ห้าร้อย บาทอีก หก เดือนนะครับ รวมแล้ว สามพัน บาทเข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นชอบให้มีการจ่ายค่าตอบแทน เพื่อเป็นค่าเสี่ยงภัยให้กับอสมเนี่ยโดยมีข้อสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนั้นเนี่ยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขครับจะจัดทำรายละเอียดโครงการการจ่ายค่าเสี่ยงภัยแก่อสม เดือนละ ห้าร้อย บาทครับระยะเวลา หก เดือนเพื่อเสนอต่อที่ประชุมครม.นะครับตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะครับโดยการจ่ายค่าเสี่ยงภัยให้แก่อสม.อีกหกเดือนนี้จะเพิ่มเติมจากนะครับที่ก่อนหน้านี้อสม.เนี่ยนะครับได้รับค่าตอบแทนพิเศษเดือนละห้าร้อยบาทแล้วระยะเวลาสิบสองเดือนครับซึ่งถือเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องอสม.ที่ทุ่มเทเสียสละทำงานหนักตลอดช่วงนะครับที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับนี่คือเรื่องดีเรื่องแรกนะครับผมก็ต้องบอกว่าอสม.เนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นนะครับด่านหน้าเหมือนกันสำหรับในเรื่องของการดูแลนะครับพี่น้องนะของแต่ละหมู่บ้านนะครับผมก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับในการรับต่อเนื่องนะหกเดือนนะครับเดือนละห้าร้อยบาทนะครับต่อไปเรื่องที่สองนะครับผมเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ารายท่านเนี่ยยังรู้สึกว่าเอ๊ะยังจ่ายเงินไม่ทั่วถึงจริงๆสำหรับเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษานะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเรื่องที่สองซึ่งก็มีการเตรียมนะครับในการจ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับงบประมาณเนี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสองล้านบาทครับเพื่อจะช่วยในส่วนของนะครับเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษาที่เป็นกลุ่มตกหล่นนี้นะครับตามข้อมูลนี้ครับที่ประชุมครม.นะครับเคาะจ่ายเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษากลุ่มตกหล่นนะครับ สามจุดสองหนึ่ง แสนคนวงเงินราวหกร้อยสี่สิบสองล้านบาทนะครับนางสาวรัตดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุที่ประชุมครม.ครับมีมติเห็นชอบครับในการใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะครับพศสองห้าหกสี่ จำนวน หกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาครับในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมจากเดิมครับได้มีการอนุมัติแล้วนะฮะที่ก่อนหน้า สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับจึงเท่ากับว่าได้ช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาแก่นักเรียนรวมทั้งสิ้นครับ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหก คนโดยงบประมาณที่อนุมัติเพิ่มครั้งนี้เนี่ยนะครับจะครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้อ่ะผู้ปกครองนะลองดูว่าอยู่ในกลุ่มไหนอย่างไรนะครับกลุ่มที่หนึ่งครับก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับวงเล็บกลุ่มตกหล่นอันนี้รวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ คน กลุ่มที่สองครับก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่นักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับก็อยู่อายุประมาณ หกถึงสิบแปด ปีอันนี้มีจำนวนอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่ง พันแปดร้อยสามสิบเก้า คนนะครับท่านแล้วก็กลุ่มที่สามถูกไหมครับก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กกลางวันนะครับและรวมไปถึงโรงเรียนอนุบาลนะที่มีอายุระหว่างสองปีจนถึงหกปีนะครับรวมอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบแปด คนนะครับผมอันนี้สามกลุ่มซึ่งก็เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับผมที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับผมก็เดี๋ยวรอนะครับในส่วนของการอนุมัติอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นนี้ทั้งสามกลุ่มนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองทุกๆท่านที่พิมพ์มาแบ่งปันกันว่าเอ๊ะเงินเรายังไม่ได้เลยนะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องที่สองนะครับผมที่จะเกิดขึ้นกันนะครับขอให้ผู้ปกครองทุกท่านผมได้รับกันเพื่อจะใช้จ่ายเนาะในเรื่องของการศึกษาที่เราก็ทราบกันชัดเจนดีอยู่นะครับในช่วงของวิกฤตนี้ก็โอ้โหลำบากเหลือเกินนะสำหรับผู้ปกครองที่ต้องดูแลบุตรหลานของท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับเรียบร้อยนะครับนี่คือเรื่องที่สองนะครับมาดูเรื่องที่สามนะครับผมสิ่งที่หลายท่านนะครับได้ใช้นะแล้วก็มีหลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะในเรื่องของโครงการนี้นะครับโครงการนี้ครับก็คือช้อปดีมีคืนครับก็เป็นหนึ่งแพ็กเกจนะของขวัญปีใหม่ที่จะเตรียมพร้อมในการชงเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ด้วยนะะมาดูกันครับเรื่องที่สามนี้น่าสนใจมากครับนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแย้มนะครับคลังเตรียมส่งแพ็กเกจของขวัญปีใหม่สู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ยอมรับนะครับว่ามีช้อปดีมีคืนด้วยนะครับนายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุในงานเสวนาครับ Go Thailand เปิดเมืองเปิดประเทศไทยเศรษฐกิจไทยจะไปทางไหนว่านายอาคมเติมพิยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ส่วนโครงการช้อปดีมีคืนจะนำกลับมาใช้หรือไม่ขณะนี้ครับกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาและน่าจะเป็นหนึ่งในมาตรการครับที่มอบเป็นของขวัญปีใหม่ด้วย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวรอนะฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวได้รู้แน่ว่ามันจะแบบไหนหน้าตาอย่างไรมีจริงๆใช่ไหมในเรื่องของช้อปดีมีคืนนี้นะครับผมก็เป็นการเขาเรียกว่ากำหนดงบประมาณในการที่เราไปซื้อสินค้าถูกไหมครับแล้วก็มีขอใบกำกับภาษีมานะเสร็จแล้วก็ไปทำการยื่นภาษีก็จะได้นะครับในเรื่องของการลดหย่อนภาษีรวมไปถึงในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับการช่วยกระตุ้นภาคเศรษฐกิจด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องบอกว่า พอมีกำลังซื้อพอสมควรนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะซึ่งถ้ามันมาก็น่าจะมาเป็นแพ็คแบบนี้เหมือนกันนะเพราะว่าก็แบ่งเป็นกลุ่มถูกไหมครับกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยก็เล่นกันไปในคนละครึ่งเฟสสี่หรือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงบัตรประชาชนกันแล้วแต่ก็ว่ากันไปว่าจะมีในเรื่องของมาตรการอะไรมันมาคู่ขนานแน่นะครับแต่ว่าจะออกทางไหนแค่นั้นเองโครงการอะไรที่เหมาะสมนั่นเองนะครับผมอ่ะเอาละไปต่อครับก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าโครงการที่เขาเรียกว่าหลายท่านก็ตอบรับแล้วก็ต้องบอกว่ามันมาพร้อมกับช่วงที่จะพีคในส่วนของการท่องเที่ยวนะการเปิดเมืองการเปิดประเทศแต่สิ่งที่สำคัญนะครับผมก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันดูแลตัวเองให้ดีสำหรับในภัยช่วงนี้เนี่ยนะครับก็คือสำคัญเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับผมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเตรียมของงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทครับลุยต่อเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ครับ สายเที่ยวนะครับมีลุ้นครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจอชงงบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทนะครับเข้าครม.วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เดินหน้าต่อครับเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เพิ่มอีกสองล้านสิทธิ์ใหม่นะครับนี่คือข้อมูลนะครับนายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมเสนอนะครับเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติงบประมาณนะครับสนับสนุนค่าโรงแรมที่พักจำนวนสองล้านสิทธิ์ใหม่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับภายในประเทศช่วงต้นปี สองห้าหกห้า เนื่องจากครับจำนวนสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามถูกใช้จนครบสองล้านสิทธิ์แล้วนะครับนี่ก็เป็นโครงการล่าสุดใช่ไหมนะฮะที่ที่หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังได้รับการตอบรับอย่างต่อเนื่องผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในโครงการนี้นะครับสำหรับโครงการทัวร์เที่ยวไทยจำนวนหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับที่กำหนดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นเนี่ยซึ่งนะครับโครงการนี้นะครับเราจะต้องเดินทางกับบริษัทนำเที่ยวถูกไหมโดยรัฐเนี่ยจะช่วยสนับสนุนค่าแพ็กเกจทัวร์ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อสิทธิ์ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะขอขยายโครงการออกไปอีกจากเดิมจะสิ้นสุดนะครับมกราคมหกห้าก็จะขยายไปนะครับเป็นเดือนมีนาคมหกห้าเช่นเดียวกันผมอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับถ้าใครใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าเห็นในส่วนของครับผมนะแบรนเนอร์ที่อยู่ในนั้นด้วยเรื่องดีจากทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหากครม.อนุมัติตามข้อเสนอของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับน่าจะเริ่มใช้สิทธิ์เดินทางได้ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนหกห้าเลยนายยุทธศักดิ์กล่าวไว้นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับผมนะนายกชงเพิ่มอุดหนุนผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะครับผมมาอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรายละเอียดกันนะครับในเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้านี้นะครับ โฆษกรัฐบาลเผยนายกชงเพิ่มเงินอุดหนุนผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมห่วงใยกับกลุ่มผู้สูงอายุครับสั่งการในที่ประชุมรัฐมนตรีโดยให้เป็นนโยบายและข้อดำริจากนายกรัฐมนตรีให้กระทรวงการคลังครับสำนักงบประมาณและสภาพัฒน์เศรษฐกิจแห่งชาติพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเติมของเงินอุดหนุนผู้สูงอายุในรูปแบบขั้นบันไดนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตนเองได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียดกันนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มสำคัญนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนี้นะครับผมที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับนี่คือเรื่องสุดท้ายที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลครบถ้วนข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถที่จะได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยก็รีบที่จะนำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังให้กับทุกท่านได้รับทราบเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมทุกๆท่านนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผมนะช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นแล้วนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพพลามัยให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่นะครับที่จะเข้ามาสองห้าหกห้านี้นะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ